ตอนแปลงร่างด้วยชุดแดร็กคูล่า
ค้างคาวน่าสงสัยตัวนั้นบินออกมากลางดึก แท้จริงแล้ว มันก็คือร่างจำแลงของแดร็กคูล่านั่นเอง แดร็กคูล่าเลื่อนตัวมาหาเด็กสาวโดยไร้ซุ้มเสียง
เออเออ
แล้วก็งับ นั่นไงนั่นไงมันอยู่ข้างหลังโนบิตะนั่นไง
พอดีพอดีฉันกลัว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 
เฮ้ย
ฮะ
กลัวกลัวจริงๆนะเออกลัวเออเออ เออเออเออ
อะโอ้โอ้
เออ
โอ้เอาฮะ
ดูสภาพดิ <laughs> ตลกชะมัดอ่ะ
ฮะอ๋อ ฮึ แล้วแล้วนายก็เลยหนีมาโดยไม่ใส่รองเท้าเหรอ
เออ
โถ่เอ้ยไม่เอาไหนเลยจริงๆโนบิตะนี่นายยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
ก็ทำไงได้เราก็เรื่องที่ซึเนโอะเล่ามันน่ากลัว
อ้าวหนูชิสุกะจังเชิญจ้า
จะเออเอ้ย
<laughs> คือว่าโนบิตะเขาลืมเอาไว้นะคะ
อุ๊ยแหมต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ
เออไม่เป็นไรค่ะ หนูไปก่อนนะคะ
ชิซุกะหัวเราะตั้งสองรอบแน่
เฮ้ยใครเขาก็หัวเราะกันทั้งนั้นแหละทุกครั้งที่เห็นรองเท้าคู่นั้นน่ะ
มา ไม่นะ โดราเอมอน นี่โดราเอมอน ตื่นสิ บอกให้ตื่น
เฮ้ยอะไรเล่าเรียกทำไมกลางดึกเอออ๋อ อะไรเนี่ยทำไมทำห้องรกแบบนี้อ่ะ
ฉันฉันฉันกลัวจะนอนไม่หลับ
อ้าวอ้าวก็แล้วเรียกทำไมเล่า
ก็ขอร้องล่ะไปห้องน้ำเป็นเพื่อนกันหน่อยนะ
เอาโทษนี่นายมันกี่ขวบแล้ว
ก็มันรู้สึกเหมือนว่าแดร็กคูล่ามาอยู่ตรงหน้าตลอดเวลาเลยโอ้ยจะลาดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเลย
อะ
เออ
จะเอาอะไรออกมาให้เหรอ
ผ้าคลุมและเขี้ยวจากชุดแดร็กคูล่า
ฮะ
อ่ะพอใส่สองอย่างนี่นะ
นี่นายกำลังทำอะไรอยู่ อ้า
<laughs> ก็จะกลายเป็นแดร็กคูล่า
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่านะอย่า
ชืดชืดชืดจะดูดเลือด
เอ้ย อืมอืม อืม
นี่โนบิตะ
อืม
ส่งเสียงเอะอะกลางคืนทำไมกันนะ
อ๋ออ๋อจริงสิผมผมอยากไปห้องน้ำนี่นะ เอ้ย แต่รู้สึกเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างแฮะ นี่โดราเอมอน ฉันรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเคยกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนั้นล่ะ
อ๋อฉันน่ะดูดเรื่องที่นายกลัวออกมาหมดแล้วไงเล่า
เหรอทำได้ไงอะ
แดร็กคูล่าที่แปลงร่างด้วยชุดเนี้ยจะไม่ดูดเลือดนะแต่ดูดความทรงจำออกมาแทน เมื่อกี้ฉันก็เลยดูดความทรงจำเรื่องแดร็กคูล่าที่โนบิตะกลัวออกมายังไงเล่า
เฮ้ยยอดเลยขอฉันยืมหน่อยสิ
จะเออเอ้ย
อืม น่าสนุกจังเลยดีละฉันไปข้างนอกหน่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดินี่มันกลางดึกนะถ้าว่างขนาดนั้นนะเอาเวลามาเก็บห้องดีกว่า
เอาไว้เก็บตอนเช้าก็ได้นะ
โธ่เอ้ย
ฮะ หน้าต่างเปิดให้เองซะด้วยโหสมกับเป็นแดร็กคูล่าจริงๆ
เออเดี๋ยวสิโนบิตะ เฮ้ยปะโถเอ้ยไปแล้ว
โอ้ย <laughs> โนบิตะ รองเท้า
นี่นึกแล้วถึงก็บอกเก็บมาฝันฉันนะเนี่ยจงลืมซะให้หมด
เอ๊ะแปลกจังเลยนะ เราปิดหน้าต่างแล้วนี่นา ฮะ
เอาละต่อไปก็ซึเนโอะ
อ่าอ่า
เงอะเอ้ย
เงยอ่ะอ่ะ
เออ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 
อ่ะ อ่ะ ผีหลอก ผีหลอก
เฮ้ยอุ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย เอาละทีนี้ก็เหลือใจแอนอีกคนนึง อืม เมื่อไหร่เหม็นน่ะ เฮ้ยจริงสิปกติเด็กกุล่าแพ้กลิ่นกระเทียมนี่นะนี่หมอนี่กินเกี๊ยวซาแล้วยังมานอนโดยไม่แปรงฟันอีกเหรอ ผู้เก๋าใหญ่ถ้าทางจะไม่ได้อาบน้ำด้วยโอ้โหสกปรกขนาดนี้ใครจะไปดูดลงอะเนี่ย เอาละนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยแค่นี้ก็เรียบร้อย แหวะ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  ปุ้ยปุ้ย แหวะแหวะ แหวะ
เออ เอ้ยแล้วทำไมเราเปียกโชกแบบนี้อะ งงเฮ้ย ฉี่ก็ไม่ได้ฉี่อ่ะอุ้ยหรือเปล่าหรือว่า
เอาละเท่านี้ก็ไม่มีใครจำเรื่องพวกนั้นได้อีกแล้ว
ฮ่าฮ่าอ่ะดีใจด้วยนะเอาเอาชุดแดร็กคูล่าคืนมาดิ
โอ้ขอยืมอีกนิดนึงนะ
ไอ้เดี๋ยวก่อนสิโนบิตะ เฮ้ยเอ้ย ตื่นแล้วก็เก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
จ้า
ดีหวัดดี
จะว่าไปแล้วเมื่อวานนี่ตลกจริงๆเลยนะเรื่องโนบิตะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะใช่เลย
ฮะเรื่องอะไรหรอ
คืออย่างนี้นะเจ้าโนบิตะมันแบบว่า
ฮะ ฮะ
อ่ะ
ไรหรอ
คือมันทำอะไรนะ
อะเดะอะเดะ เอ๊ะแปลกจังเลยแฮะก็เราขำกันแทบเป็นแทบตายนี่นะเรื่องโนบิตะแต่ว่าขำเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรนะ ลืมทำการบ้านมาอีกแล้วเหรอออกไปยืนหน้าห้อง
ครับ เออ เออ เฮ้ยจริงสิ
เออก็อย่างที่บอกไปนะ เรื่องนี้จะออกข้อสอบด้วยฉะนั้นอ่านทบทวนให้ดีละ
ครับ
เออ โนบิตะทำไมไปยืนตรงนั้นน่ะเข้ามาในห้องสิมามานี่มามา
ครับ
ลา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 ฮันนะเด เออเออเออ
กลับมาแล้วเหรอโดราเอมอน
เจอเออ
วันนี้ห้องรกเลอะเทอะน่าดูเลยนะ
อ่ะคือคือคือว่าแบบว่าแบบว่า
ถ้าโนบิตะกลับมาเมื่อไหร่มาหาแม่ทั้งคู่เลยนะ
ครับครับ
เอ้ย อืม เฮ้ย โอ้ยตายละหน้าแบบนี้แสดงว่าพร้อมเต็มที่แล้วสิ ดูซะเลยไม่ให้ดู
หืม เออ หืม โนบิตะ
เอ๊ะ
หืมเข้ามาในห้องนั่งตรงนี้เลย
ครับ <laughs> อะไรเหรอครับแม่
ก็เรื่องอะเอ๊ะ
เรื่องอะไร
ก็ก็เรื่องนั้นไงเรื่องนั้นน่ะอะก็เรื่องนั้นน่ะ
อ๋อ เรื่องไหน ฮะ
เออเออเออมันมันมันเรื่องไหนนะเอ๊ะเอ๊ะเรื่องอะไรล่ะ
<laughs> จะเป็นชุดที่วิเศษจริงๆไม่ว่าเราทำอะไรเอาไว้แค่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งลืมมันก็จบเรื่องเท่านั้นนะ <laughs>
เฮ้ยฉันไม่ให้ทำอย่างนั้นหรอกนะ
โดราเอมอน
เอาของวิเศษฉันคืนมา
เรื่องอะไร
อ่าหยุดนะหยุดนะโนบิตะหยุดนะ หยุดนะโนบิตะหยุดนะหยุดหยุดนะ
ตื้อจริงๆเลย
หยุดสิ เฮ้ย เฮ้ย
ตื้ออยู่ได้
โถ่ย ย เฮ้ย เฮ้ยจริงสิแดคูล่ากลัวไม้กางเขนนี่นะเอาเลยนี่แบบนี้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แหลบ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 
หยุดนะหยุดนะ
แหลบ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 
หยุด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 เอ้ย อ๋อเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อืม รำคาญชะมัดเลยทวงอยู่นั่นละ เฮ้ยจริงสิทำให้โดราเอมอนลืมว่าเรายืมชุดแดร็กคูล่าไปดีกว่า โดราเอมอนเตรียมใจไว้ได้เลย หืม
อ๋อเจ็บเป็นบ้าเลยเออ
หืม ยายไม้กางเข
นี่นะเออ
น
เอออะไร อะไรเหรอฮะ อ้าวอ๋ออ๋อนี่เองเหรอนี่เองนี่เองฮะดีละทำให้หมอนี่ลืมเรื่องชุดนี้ซะดีกว่า
ยุ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เออคือโดราเอมอนฉันรู้สึกเหมือนเคยยืมของวิเศษดีๆจากนายมาอันหนึ่งใช่ปะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จำไม่ได้งำงำไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะ ยังไงไม่รู้จริงๆอ่ะ
เออ
โนบิตะ
เออก็เก็บเก็บอยู่ครับแม่กำลังเก็บอยู่กำลังเก็บอยู่เลยครับแม่
ทำอะไรอยู่นะ
เออกำลังเก็บครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วครับ
ทานข้าวได้แล้วจ้า
ฮ่าฮ่า
เออเออ
สะใจฮ่าอ้าวงำ งำ